นักเรียนดูอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะนี่เป็นเรื่องของตัวอย่างนะ เขาบอกว่าอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งามด้วยวิถีวัฒนธรรม ประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ในเดือนตุลาคมจะมีการจัดเทศกาลผลไม้ เพราะอุตรดิตถ์เต็มไปด้วยผลหมากรากไม้ มันหมายนับไม่ถ้วนนะคะ มากมายขอโทษนะคะเด็กๆ มีอ่านผิด มากมายนับไม่ถ้วนนะคะ สมกับสมญานามที่ว่าอุตรดิตถ์เมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้นะคะ ต่อไปเราไปดูการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก่อนที่จะแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ จับใจความโดยการแยกข้อความออกเป็นประโยคนะคะ 1. อุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งามด้วยวิถีวัฒนธรรมนะคะนี่คือ1ประโยค นะคะ 2. ชาวอุตรดิตถ์มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย 3. จังหวัดอุตรดิตถ์มีการจัดเทศกาลผลไม้ในเดือนตุลาคม 4. จังหวัดอุตรดิตถ์มีผลไม้หลายชนิด นะคะ 5. อุตรดิตถ์ได้รับสมญานามว่าเมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้อ่ะดูต่อนะคะอันนี้คือการวิเคราะห์ประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเรามาดูเรื่องข้อเท็จจริงก่อนนะคะในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงก็คือว่าจังหวัดอุตรดิตถ์มีการจัดงานผลไม้ในเดือนตุลาคมนะตามตัวอย่างเนี่ยนะเขามีนะคะเห็นไหมคะเขาบอกเลยว่าในเดือนตุลาคม นะคะ อ่ะต่อมาจังหวัดอุตรดิตถ์มีผลไม้หลายชนิดเห็นไหมคะมีเห็นไหมคะเป็นเรื่องจริงนะอุตรดิตถ์ได้รับสมญานามว่าเมือง มหัศจรรย์แห่งผลไม้เห็นไหมคะสมญานามก็คือฉายาหรือสิ่งที่เขาเรียกกันที่คนรู้จักนะคะต่อมาความคิดเห็นค่ะความคิดเห็นนะคะหรือข้อคิดเห็นนะคะอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่งามด้วยวิถีวัฒนธรรมนะชาวอุตรดิตถ์มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปมิจะให้นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดนะคะชั่วโมงต่อไปนะคะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดไว้นะลูกนะสวัสดีค่ะ